รอยสักรอยแผลเป็นหรือว่ามีหลุมสิวเนี่ยสามารถเป็นแอร์ได้ไหม จริง ๆ แล้วนะคะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละสายการบินมากกว่า อย่างสายการบินของ Qatar Airways เนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสมาก ๆ เลย มีรอยสักไม่ได้ หลุมสิวนิดนึงก็ไม่ได้ บางครั้งนะ น้องยังไม่รู้ตัวเลยซ้ำว่า อันเนี้ยมีหลุมสิวตรงเนี้ยแต่ว่ากรรมการมองเห็น ฉะนั้นใครก็ตามที่มีเรื่องของแผลเป็นหรือว่าหลุมสิวนะคะครูฝ้ายแนะนำว่าให้น้องรักษาด้วยการเลเซอร์ก่อน แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกสายการบินจะปฏิเสธคนที่มีรอยแผลเป็นหรือว่ารอยสัก ยังมีอีกหลายสายการบินมากที่เปิดโอกาสให้คนที่มีรอยสักร่วมงานได้นะคะ เช่น Emirates หรือว่า Etihad หรือว่าสายการบินทั่วไปก็ได้หมดเลย แต่เพียงแต่ว่ามีข้อแม้ว่ารอยสักเนี่ยจะต้องอยู่ในร่มผ้าก็คือใส่ยูนิฟอร์มแล้วมองเห็นไม่ได้นะคะ ในส่วนของแผลเป็นก็เช่นกัน อย่างของ Etihad กับ Emirates ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแผลเป็น Japan Airlines ก็ไม่ซีเรียสเรื่องแผลเป็นนะคะ สามารถมีแผลเป็นได้ มีลูกศิษย์ครูฝ้ายคนหนึ่งชื่อน้องนกยูงนะคะ ได้ Emirates ไปแล้ว นกยูงเนี่ยมีแผลเป็นอยู่ที่แขนเป็นคีรอยด์ที่ความยาวประมาณ หนึ่ง นิ้วเลยแล้วนูนด้วย ไปสมัครกาตาร์หลายรอบมาก ผ่านเข้า final แต่สุดท้ายก็ไม่ผ่านด่าน final เนื่องจากกรรมการบอกว่า oh you have scars แต่นกยูงไปสมัคร Emirates ค่ะ ได้เข้ารอบปัจจุบันนี้บินไปหลายปีมากแล้ว ฉะนั้นไม่ได้ซีเรียสเรื่องของแผลเป็น ขึ้นอยู่กับสายการบินมากกว่าว่าสายการบินที่น้องจะสมัครเนี่ยคือสายการบินไหน ฉะนั้นนะคะไม่ต้องกังวล แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มั่นใจครูฝ้ายก็คิดว่าเราไปเลเซอร์เอาไว้เตรียมพร้อมก็ได้ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีเล็กๆ น้อยๆนะ เราก็ใช้คอนซีลเลอร์ในการกลบก็ได้ เดี๋ยวเราติดตามครูต่อไป ครูจะมีวิธีการบอกว่าเราจะกลบยังไงที่ให้เราดูแล้วธรรมชาติที่สุดแผลเป็นน้อยที่สุดแล้วกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ